พี่เย็นนะคะพี่เย็น วันนี้เราไปหาคุณหมอกันนะคะวันนี้นู่นนะคะ แวะเล็มหญ้า ไปโรงพยาบาลกันนะคะวันนี้ ปะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้วพี่ฝ้ายเริ่มงอแงนะคะ มันร้อนนะคะ พ่นน้ำแล้วนะคะตอนนี้ เริ่มแบบ นะคะเหนื่อยแล้ว ว่าไปนะคะไม่ใช่2 กิโลนะคะไกล 2-3 กิโล4 กิโลได้นะคะไกลมากเลยถอยฝ้าย นะคะ พี่ฝ้ายก็หิวนะคะหิวทั้งน้ำหิวทั้งหญ้าแล้วตอนนี้นะคะ มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะตอนนี้มาถึง อนุสาวรีย์แล้วนะคะ ที่พระครูประกรรมนะคะที่อยู่วงเวียนนะคะวงเวียนพระครูประกรรมเนาะ มาได้ครึ่งทางแล้วนะคะไกลมากนะคะ ถ้าได้มาแต่เช้านะคะจะไม่ร้อนแต่พอดีคุณหมอนัดช่วงบ่ายโมงครึ่งนะคะก็ เดินทางมากันนะคะทั้งสอง เริ่มงองแงนะคะหิวน้ำแล้วแน่ๆเลยนะคะ พี่ฝ้ายเริ่มหิว น้องก็เริ่มหิวนะคะ โอ้พอ ไอจีอันตะไวๆเยอะๆเดินต่อค่ะเดินต่อ ตอนนี้นะคะน้องฝ้ายกับน้องเย็นก็เดินทางมาถึงที่โรงพยาบาลสวนสัตว์แล้วนะพอดีเมื่อกี้เจอคุณตานะคะเจ้าของ น้องเทวลิตเนาะที่ดูแล น้องพายุนะคะเขาก็สอบถามอาการเนาะก็เขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะการตกมันนะคะตกมันแล้ว เหมือนกับ ช้างผู้อะค่ะที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ตกมันแล้วก็ออกลึงนะคะออกลึงที่เหมือนช้างผู้ตกมันเนาะ นะคะก็ มาถึงแล้วเดี๋ยวจะพาน้องฝ้ายนะคะ ไปหลบร่มก่อน อาบน้ำนะคะอาบน้ำคลายร้อนอยู่ ตอนนี้นะคะแต่ให้คุณหมอเช็คดูก็ดีนะคะจะได้รู้หากว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติเนาะเราก็จะได้สบายใจแล้วก็จะได้แบบไม่ต้องกังวลกันนะคะก็เช็คดูนะคะอย่างน้อยๆก็ได้ทราบว่า มันไม่เป็นอะไรนะคะก็ดีใจนะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ผิดปกติก็จะได้หาทางรักษาแก้ปัญหากันต่อไปเนาะ นะตอนนี้ก็กำลังอาบน้ำอยู่นะคะเดี๋ยวให้พี่เย็นกินน้ำก่อน พี่อ้วนทำตาปริบๆ <laughs> ทำตาปริบๆอ้วนเป็นไรอ้วนอ้วน
ข้างนมน้ำออนไทย
ทำตาปริบๆนะคะให้ดินกลัว
ก็คือ
ทำตาปริบๆโอ้ยเหมือนจะง่วงนอน
เหนื่อยดีเดินก่อนจะถึงโลเดิน
<laughs> หลายกิโลนะคะเดินมาหลายกิโลแล้วก็ร้อนด้วย
4 กิโลเลย
ก็กว่าจะถึงเนาะนะคะ ให้พี่ฝ้ายกินบ้าง น้ำออกเยอะนะคะไม่เหมือนน้ำที่บ้านของเรา <laughs> น้ำที่บ้านของเราคนละขั้วกันเลย ช้างกินเป็นชั่วโมงนะคะไม่อิ่มเพราะว่าน้ำออกช้า พี่ฝ้ายอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวจะพาพี่ฝ้ายไปพักรอนะคะแล้วก็ ให้น้องเย็นนะคะ ไปหาคุณหมอกันนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะขอ ปิดนะคะ พักไว้ก่อนนะคะ กลับบ้านกันแล้วค่ะสวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะตอนนี้นะคะเราก็ นะคะทำการตรวจ นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังเดินทางกลับบ้านกันค่ะ ก็ผล นะคะที่คุณหมอแจ้งนะคะก็ได้รับยามาทานเนาะ ก็คือว่านะคะกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ ก็ไม่รู้ว่าไปติดเชื้อมาตั้งแต่ตอนไหนนะคะคุณหมอท่านก็อยากทราบ ข้อมูลเนาะก่อนหน้านี้น้องไปทำอะไรมาไปเล่นน้ำทุกอย่างสามารถทำให้ กระเพาะปัสสาวะของช้างอักเสบได้ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการเล่นสภาวะแวดล้อมน้ำที่อาบน้ำที่ กินนะคะหรือว่าอาหารการกินทุกอย่างเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่า มีสาเหตุมาจากอะไรนะตอนนี้คือคุณหมอให้ยามาทานนะคะ7วันนะคะ7วันห่อละ1วันนะคะ ก็ให้น้องทานให้ได้แล้วสังเกตอาการว่า เยี่ยวหยดนั้นลดน้อยลงหรือเปล่านะคะให้สังเกตอาการเนาะนะคะ เพื่อดูว่า ดีขึ้นไหมนะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องเย็นด้วยนะคะวันนี้มีพี่ฝ้ายมาเป็นกำลังใจคุณหมอตรวจดิ้นมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นการตรวจอัลตราซาวด์ภายในเนาะก็ได้เห็นหมดทุกอย่างก็คือปกติแล้วนะคะที่คุณหมอแจ้ง ผนังนะคะผนังปัสสาวะที่ เก็บน้ำปัสสาวะนะคะมันจะมีพื้นเรียบแต่ของน้องเย็นมันจะมีพื้นขรุขระ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเหมือนแบบ เป็นแผ่นหนานะคะคือมันจะหนา ปกติเนาะ ผนัง กระเพาะปัสสาวะของช้างอะค่ะจะกว้างแต่ของน้องเย็นจะแคบเนื่องจากว่ามันมีการอักเสบนะคะที่คุณหมอแจ้งตามที่เราดูการอัลตราซาวด์นะคะมีรูปเนาะมีรูปอัลตราซาวด์ให้ได้ดูนะคะก็คุณหมออธิบายนะคะ ก็ ขอให้น้องทานยาแล้วขอให้หายนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องเย็นเนาะตอนนี้พากันกลับบ้านแล้วนะคะเดินทางต้องยอมรับว่าไกลนะคะเพราะว่าหลายกิโล <laughs> แม่ควานอะไม่ได้เดินนะคะแม่ควานยังเหนื่อยเลยเนาะนะแล้วช้างเดินนะคะเข้าใจเลยว่าพี่ฝ้ายน่ะจะแวะหาของกินตลอดทาง <laughs> โดยที่ไม่ได้สนใจอะไรเลย <laughs> แต่เขาจะไกลจากน้องไม่ได้พอรู้ว่าน้องไปไกลนะคะ เขาก็จะ <laughs> เขาก็จะไปตามน้องนะคะ นี่เห็นไหมคะแวะแล้วนู่น <laughs> เดี๋ยวก็จะต้องไปตามน้องนะคะ รู้ว่าน้องไปไกล พี่ฝ้ายของเรานะคะสายกินนะคะ อย่างน้อยให้ได้กินไว้ก่อนเนาะ น้องพี่อ้วนเนาะนะคะเข้าป่าเข้าดงแล้ว พี่เย็นอยู่ทางนู้นนะคะส่วนพี่ฝ้ายอยู่ตรงนี้นะคะขนาดว่าแม่ควานเนี่ยไม่ได้เดินยังเหนื่อยเลยนะคะแล้วช้างเดินตั้งหลายกิโลนะคะ <laughs> มาก็มาอาบน้ำตัวดำเมี่ยมกลับบ้านนะคะก็มาทำการตรวจเรียบร้อยแล้วเนาะ นะคะฝากเป็นกำลังใจ นะให้ทั้งน้องฝ้ายแล้วก็น้องเย็นด้วยนะคะคุณแม่จ๋า ก็เป็นกำลังใจให้น้องหายนะคะ เราก็จะสังเกตอาการนะคะ ในการปัสสาวะของน้องอะเรื่อยๆเนาะ โอ้ยพี่ฝ้ายของเรานะคะจะแวะของกินตลอด อ้าว